ท่องนรกอเวจีใหม่ตอนที่สอง ไปสระทิพย์ชำระจิตคุยเรื่องทะเลกรรม พระพุทธจี้กงประทับทิพยานความว่า น้ำเย็นสระทิพย์ชำระจิต อย่าได้ลังเลใจ ทะเลสาบน้ำใส กระจ่างในความแยบยล แช่กายหายโสโครกล้างความคิดอกุศล ราคีไม่เปื้อนปน นฤมลดั่งมังกร เราจะนำพาวิญญาณของชิวเซิงไปท่องเที่ยวเอาละศิษย์เราจงสงบจิตลงประทานยันเผาให้ดื่มวิญญาณเจ้าจงออกจากร่าง
ศิษย์คารวะพระอาจารย์
ศิษย์เราไม่ต้องมากพิธี
พระอาจารย์ครับ คืนนี้จะพาศิษย์ไปที่ไหนครับ
ไปสะชำระจิตเจ้านั่งบนบัลลังก์บัวให้ดีๆ
พระอาจารย์ครับ เบื้องหน้าไม่ไกลนัก มีบึงใหญ่อยู่แห่งหนึ่ง ในบึงมีชายหญิงหลายคนกำลังเล่นน้ำอยู่ ไม่ทราบว่าพวกเขาเป็นคนประเภทไหนครับ
พวกเขาก็คือผู้ที่เพิ่งสำเร็จเป็นเซียนใหม่ที่มาชำระล้างมลทินในสระชำระจิตแห่งนี้เอาถึงสระชำระจิตแล้วศิษย์เราจงรีบลงไปในสระทิพย์เถอะ
เดินตรงเข้าไปในสระทิพย์แต่ไม่ทันไรก็หันหลังกลับมา พระอาจารย์ครับ น้ำลึกอย่างนี้จะทำให้คนจมได้นะครับ
ไม่ต้องกลัวไปชำระล้างมลทินออกให้สะอาดเถอะ
เดินเข้าไปในสระทิพย์ผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก็กลับขึ้นฝั่ง น้ำในสระเย็นชื่นใจ รู้สึกเบาหวิวไปทั้งตัว ความกลัดกลุ้มต่างๆที่มีอยู่ทั้งหมดก็ค่อยๆมลายหายไป
ศิษย์เราหลังจากนี้เจ้าจะต้องยิ่งมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่เพื่อให้มหาธรรมปกปดกล่อมเกลาเวไนยไปทั่วล่า
พระอาจารย์ครับ ทำไมเห็นแต่คนที่เล่นน้ำในสระแต่กลับไม่เห็นเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าสระล่ะครับ
เขาอาจจะกำลังงานยุ่งอยู่ก็เป็นได้
พระอาจารย์ครับ ขอยืมน้ำเต้าที่อยู่ในมือของท่านให้ศิษย์ดูหน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีปัญหา
ในน้ำเต้านี้ใส่อะไรบ้างครับ
ในนั้นมียาทิพย์
ที่แท้ก็เป็นยาทิพย์ แล้วมียาแก้เจ็บคอไหมครับ
ย่อมต้องมีแน่หยิบออกมาสิ
ยาเม็ดเล็กๆนี้จะพอใช้หรือครับ ให้ศิษย์เอาเก็บไว้ใช้บ้างได้ไหม
ได้เอาเก็บไว้
รับยามาถุงหนึ่ง แต่ดูๆแล้วทั่วทั้งตัวก็ไม่มีที่ไหนจะสามารถใช้เก็บยาได้ พระอาจารย์ครับ ศิษย์ขอพูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม พระอาจารย์ช่วยสอนวิธีเก็บ เปลี่ยนสภาพ เคลื่อนย้าย หรือขยายใหญ่ ให้ศิษย์สักวิธีหนึ่งสิครับ จะได้พกติดตัวได้สะดวก
ได้รวบรวมสมาธิแล้วตั้งใจฟังนะ
งั้นศิษย์ขอลองดูหน่อยสิว่า ผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นอย่างไร สะดวกดีแท้ สามารถย่อเก็บได้เหมือนเมล็ดงาเล็กๆ แล้วยังสามารถทำให้ขยายใหญ่ขึ้นได้หลายเท่า ขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับ ที่ถ่ายทอดวิชาอาคม
จำได้แล้วหรือยัง
ศิษย์จำได้แล้วครับ จริงสิ เมื่อคราวก่อนพวกเราผ่านทะเลกรรม ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดจึงมีคนอยู่ในทะเลกรรมครับ
ทุกๆคนที่เพิ่งจะตายภายใน สี่สิบเก้า วัน ถ้าหากญาติพี่น้องอยู่บนโลกมนุษย์ไม่ได้สร้างบุญกุศล อุทิศให้กับผู้ตาย ผู้ตายก็จะไม่สามารถอาศัยพลังบุญของญาติญาติรวมทั้งพลังบุญของตัวเอง ให้หลุดพ้นออกจากอบายภูมิได้ หลังจาก สี่สิบเก้า วันผ่านพ้นไป ผู้ตายจะตกสู่ทะเลกรรมออกมาไม่ได้ ในทะเลกรรมมีสัตว์ร้ายอยู่หลายรอบ จ้องที่จะเขมือบวิญญาณบาปเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา บนฝั่งก็มีพวกยักษ์ ถือหอกงาม ขู่บังคับวิญญาณบาปที่ต้องการขึ้นฝั่งเหล่านั้น ให้เขาเข้าไปหาสัตว์ร้าย คนชั่วทุกคนจะต้องตกเข้าสู่ทะเลกรรมแห่งนี้ก่อน เอาละ คืนนี้ดึกแล้ว พวกเรากลับกันเถอะ เอา ถึงสำนักเกิ้งเหิงถังแล้ว
ศิษย์น้อมส่งพระอาจารย์
วิญญาณกลับเข้าล่าง เอาละ อาจารย์กลับละ